กินข้าวเที่ยงกันนะคะ
มาจ้า ข้าวเปียกตีนไก่ ใส่แคบหมู
ปาดข้าวเดียว ผู้ชม147คน ฉันกูไล่ไปสมองนี่กูว่า เพื่อนพี่ตามพี่เยอะเด้ แต่ว่าพี่ค่อยไลฟ์สดพี่ไม่ตัดไลฟ์เลยแหละ
คือความดังไฟ
ถ้ามีคนให้เพชร ให้ของขวัญเราเราจะได้ตังค์ใช่ไหม แล้วเราจะไปเอาตังค์ที่ไหน
กดเอาทั้งตัว
กดเอาที่ไหน
ตู้เนาะ
มันขอเลขบัญชีเราหรือเปล่า
อืม
เจ้าไปใส่ ตัว ไปเอาแท็กซี่ตรงบนรถ ที่ได้ เขาใช้ระบบอัตโนมือเด้อแต่ได้ลงไปเปิดไปจับออก ไป
แล้วก็โอนเข้าบัญชีเราก็ได้
เหรอ
อืม แต่บ่ฮู้เอาแบบใดเด้ <laughs> ได้ยินแต่เขาว่ามา พักเที่ยง พักเที่ยงก็เลยออกมากิน ข้าวเปียก ริมทางจ้า
เพิ่งจะเที่ยง18 มาเลย
เอาเมียแล้วเนาะ